ผลฟุตบอลที่น่าสนใจประจำคืนวันเสาร์ที่ 16 ธันวาคม ค.ศ. 2023 มีดังต่อไปนี้ ผลฟุตบอลอังกฤษพรีเมียร์ลีก เชลซีชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 2-0 บอร์นมัธ เสมอ ลูตันทาวน์ 0-0 นิวคาสเซิลยูไนเต็ด ชนะฟูแล่ม 3-0 แมนเชสเตอร์ซิตี้เสมอคริสตัลพาเลซ 2-2 เบิร์นลีย์แพ้ เอเวอร์ตัน 0-2 ผลฟุตบอลอิตาลีซีเรีย เลเช่ ชนะโฟซิโนเน่ 2-1 นาโปลีชนะกายาลี 2-1 โตริโนชนะเอมโปลี 1-0 ผลฟุตบอลสเปนลาลิกา เซลตาวีโกชนะกรานาดา 1-0 แอตเลติกบิลบาวชนะ แอตเลติโกมาดริด 2-0 เซบีย่าแพ้ เกตาเฟ่ 0-3 บาเลนเซียเสมอบาร์เซโลนา 1-1 ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน SV ดาร์มสตัดท์ 98 แพ้ VfL โวลฟส์บวร์ก 0-1 เอาก์สบวร์กเสมอ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ 1-1 VfL โบคุม ชนะยูเนียนเบอร์ลิน 3-0 FSV ไมนซ์ 05 แพ้ FC ไฮเดนไฮม์ 0-1 RB ไลป์ซิกชนะ TSG ออฟเฟนไฮม์ 3-1 ผลฟุตบอลฝรั่งเศสลีก 1 เลออาฟชนะนีซ 3-1 ล็องชนะแลงส์ 2-0 ผลฟุตบอลเยอรมันบุนเดสลีกา 2 เนิร์นแบร์กแพ้ ฮัมบุร์ก SV 0-2 มักเดบุร์กแพ้ ฟอร์ทูน่า ดุสเซลดอร์ฟ 2-3 แฮร์ธ่าเบอร์ลินเสมอ VfL ออสนาบรุก 0-0 โฮลสตีนคลีนชนะ ฮันโนเวอร์ 96 ผล 3-0 ผลฟุตบอลอังกฤษแชมเปี้ยนชิพ อิปสวิชทาวน์เสมอ นอริชซิตี้ 2-2 ลีดยูไนเต็ดเสมอ โคเวนทรีซิตี้ 1-1 ฮัลล์ซิตี้ ชนะ คาร์ดิฟซิตี้ 3-0 บริสตอลซิตี้ ชนะซันเดอร์แลนด์ 1-0 ผลฟุตบอลลีกาโปรตุเกส ลีโออาฟ เสมอ วิเซล่า 1-1 FC อาลูกาชนะ กินวิเซนเต้ 3-0 เบาวิสตาเสมอ วิกตอเรียกิมาไล 1-1 ผลฟุตบอลอินโดนีเซียลีกา 1 แลนูซันตาลา FC แพ้ เบอร์เนียว FC พูซามาเนีย 0-1 PSIS เซมาลัง เสมอ มาดูล่ายูไนเต็ด FC 2-2 เปอร์ซิจา จาการ์ตา ชนะ PSS สเลมาน 1-0 ผลฟุตบอลออสเตรเลียเอลีก นิวคาสเซิลเจตเสมอ เพิร์ธกลอรี่ 2-2 เมลเบิร์นวิกตอรี่ ชนะ ซิดนีย์ FC 3-0 ทีเด็ด7แม่รายงาน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ